เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน สยามเฮ้าส์นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับ นี่ให้ดูชมหน้าหน้าร้านนะครับ อ่า นะครับ วันนี้เรามากันตั้งแต่ ประมาณ สิบโมงกว่าๆนะครับ เพื่อมาแต่งร้านก่อน บรรยากาศของร้านนะครับ นี่เป็นที่ ถ่ายให้ดูนะครับ แต่ที่เห็นนั่นมันเป็น หลังร้านเป็นร้านที่เราจะจัดงานนะครับ มันคือด้านหน้าร้านจะเป็นแบบนี้ นะครับทีมงานของเราครับ กำลังแต่งประตูทางเข้าให้สวยอยู่ อ่า น้องส้มกับจันบอยนะครับ อ่าแล้วก็น้องแก้ว
มันไปเกี่ยวมันไปเกี่ยว
กับเพื่อนนะครับกำลังพยายาม ทำดอกอยู่ นะครับ ดอกนี้ก็สองคนนี้คนทำครับ สวยมาดู สวยงามสวยงาม อ่าส่วนด้านในนะครับ เราจะพาไปชมกันหน่อย จะได้ เจ้าสาวของเรานะครับ พยายามทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ อ่าชีสวยแล้วนะครับ ชีมีดอกไม้อยู่ กำลังทำ prop
ใช่เผื่อว่าจะเป็นมีคนอยากมาถ่ายรูปว่า อย่างนี้เป็นต้นนี่คือสาธิตการใช้งานนะคะ
อ่า จะสังเกตว่าดอกไม้เนี่ย
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
<laughs> เราจะรอหรือเปล่าดอกไม้นี่ยังไม่สวยเพราะยังไม่ได้คลี่ออกมานะครับ
ขี้แล้วได้แค่นี้
เอาขี้แล้วเหรอได้แค่นี้เหรอเนี่ยอู้ สงสัยจะแค่เยี่ยวไม่ได้ขี้
ประมาณนี้กับเจ้า
อ่าแล้วก็ เข้ามานะครับโต๊ะนี้เดี๋ยวจะเป็นโต๊ะตรงทะเบียนเรายังไม่ได้ย้ายนะครับ แล้วก็มีเสด็จพ่อรอห้า อยู่ตรงนี้เลยนะครับอาคารเก่าอาคารนี้ได้ ลงทะเบียนกับกรมศิลปากรแล้วนะครับเราทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับ อะไรที่เราผูกเราโยงทั้งหลายเนี่ยเนี่ยเราอยู่ผูกโยงกับของเก่าๆเราที่เขามีอยู่นะครับนี่เรายืม เอ่อล่มนะครับของล้านนาเรียกว่าจ้องนะครับ ภาษาเหนือนะครับจ้องแล้วล่ม นี่สวยงามนะครับเราปิดมุมไว้เพื่อให้มันดู ไม่โล่งจนเกินไปทั้งสองข้างอันนี้ยังแต่งไม่เสร็จนะครับแต่งสวยๆแบบนี้ อ่า เราจะเดินต่อไปอ่าลืมครับตรงนี้ นี่ อันนี้เป็นลูกหลานของเจ้าของบ้านนะครับ เราก็แต่งครับแต่งโต๊ะสองตัวนี้สองฝั่ง นี่คือทั้งเจ้าของบ้านนะครับ หลวงพิเภกพาณิชย์ สยามพิพัฒน์พิชิตภักดีนะครับ
นั่นไง
อ่าแล้วพอเราเดินเข้ามาครับเราจะเจอกับ
สวยค่ะ <laughs> มันหมูแตกแล้วค่ะ
สวยไหมก็คิดเอาเองนะครับ
เอาลวดไปไหนอะ อ้าว
อ่า อันนี้น้องทั้งสามคนกำลัง
โอ้ยเหยียบยืมคัตเตอร์หน่อย
ปล้ำกับ เก้าอี้อยู่ เพื่อให้มันเนรมิตให้มันสวยขึ้น อันนี้ก็ น้องช่อก็ปล้ำมาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับยังไม่ไปไหนเลยนะครับ
อุ้ยพี่บ้านนะ
ดู
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวสวย
ดูหน้าคนทำไว้นะครับ
เดี๋ยวสวย
ไม่สวยก็เพราะคนทำนี่แหละครับ
เดี๋ยวสวยเดี๋ยวสวย
ถ้าสวยก็เพราะคนช่วยนะครับนี่มีคนช่วยสองคนนะครับอ่าถ้าไม่สวยเพราะคนทำนะครับ
ขาน้องแท้นั่นน่ะ
อ่าแล้วถ้าเราเดินต่อมานะครับอ่าเดินต่อมา เราก็จะไปสู่บริเวณจัดงานของเราซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะเป็นลานโล่งๆแบบนี้ครับมีเวทีใหญ่แล้วครับ ยังไม่ได้แต่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนแต่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ <coughs> นี่ครับตรงนี้คือจุดที่ผมถ่ายรูปให้ทุกคนดู นะหลายคนจะคิดว่าอ๋อนี่คือทางด้านหน้าพอขับรถมาปุ๊บจะต้องเห็นตึกแบบนี้ไม่ใช่ครับนี่ด้านหลังครับ นี่คือบริเวณงานนะครับที่เราจะจัด นะซึ่งด้านหลังนะครับนี่เขายังเอาโต๊ะมาวางไว้แล้วนะครับยังไม่ได้จัดให้ เดี๋ยวเขาจะจัดตอนบ่าย ด้านหลังติดกับคลองครับ บรรยากาศดีครับ จะดีกว่านี้ถ้าไม่มีขยะ <laughs> อ่า โอเคครับ เราก็จบการรายงานในช่วงแรก แต่เท่านี้ครับ บ๊ายบาย